เดชนาพารวยนะครับ วันนี้มาอยู่ที่สนามรามอินทรานะฮะวันนี้ใส่เสื้อนะครับ นี่เคเด
เสื้อตัวใหม่เสื้อตัวใหม่
ยังรอเลยยังรอเลย วันนี้ผมอยู่กับน้องเต้จุฬาโอเคน้องสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้จุฬาของเรานะ ที่มานั่งคุยเนี่ย มัน หลังจากที่เลิกงานนะน้องเต้นะ
ใช่ครับใช่
อันนี้กีฬานี่คือเป็นน้องเต้เขาทำแบบคล้ายๆว่าเป็นรายได้เสริม
ใช่ครับใช่ใช่
เป็นรายได้เสริม อาชีพหนึ่งนะสำหรับแบบว่านักกีฬาบอกว่าฝึกฝนให้ดีเสร็จแล้วก็ มาเตะเราไม่ได้บอกว่าน้องเขามาเตะเดิมพันนะแต่ว่าเขามาออกกำลังกาย ก็จะมีแบบว่า ค่ายไหนที่แบบว่าสนใจที่จะดึงตัวไปยกในลักษณะที่บอกว่าถ้าชนะก็จะมีค่าน้ำนะน้องเต้นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เท่าที่แบบว่าเดินสายมาประมาณ10 กว่าปี เท่าที่ ผมติดตามน้องเต้เขาเนี่ย
ครับ
เต้คิดว่าแบบว่าอาทิตย์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับการที่แบบว่า
หารายได้
หารายได้
ครับ
หารายได้เสริมเกี่ยวกับการที่มาเล่นตะกร้อเนี่ยมันทำให้เต้แบบว่ามองเห็นตัวเงินไหม มีไหม
มัน ก็มองเห็นนะครับเหมือนยุคแรกๆก็
อืม อืม
จะมีประมาณที่เด็กอยู่ศรีวิไลก็
ประมาณ ช่วงนั้น
เข้าวินบ่อยกับประมาณนี่ก็มีรายได้กับประมาณ
เขาวินมา เห็นไหมฮะ
ช่วงนั้นก็โอ้ อยู่กับประมาณก็หลายปีเหมือนกันครับก็แกก็หาเหลี่ยมให้ก็ได้ก็มีรายได้เกือบื
หลายปี อืม อ ม
แมตช์หนึ่งบางทีก็สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมก็จะเข้าวินสักสองเหลี่ยม
อืม อืม
เหลี่ยมหนึ่งอะไรเงี้ยแกก็จะหาเกือบ
อื ม
ทุกเสาร์อะแต่ตอนอยู่กับประมาณ
ครับ แมตช์ที่น้องเต้แบบว่าเล่นกีฬาแล้วสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองคิดว่าเป็นแมตช์ไหนที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจหรือว่าเป็นแมตช์ที่แบบว่าอยู่ในความทรงจำของน้องเต้มากที่สุด
เป็นแมตช์เดี่ยวครับ
แมตช์เดียว
เดี่ยวที่ อยู่ราชวิถี แมตช์นั้นนะเป็นแมตช์ที่แบบเตะเยอะที่สุดแล้วก็เป็นวันที่แบบเตะคนเดียว ถึงเข้ารอบชิงครับแปดครั้ง แปดครั้งนี้ต้อง
โอ้โห
เพราะมันแต้มล็อกเกม12ใช่ไหมครับ
เกม12ครับ
อ่า มันเราต้องล็อกเตะล็อกเตะล็อกเตะประมาณ
อืม อืม
แมตช์คู่หนึ่งอะเหมือนผมเจอแบบเหมือนเจอแบบเอ101อย่างเงี้ยเจอ
อืม อืมเอร้อยเอ็ดโอ้
ซูเปอร์แม็กอะไรอย่างเงี้ย
ซุปโอ้แต่ก็ดีๆทั้งนั้น
แล้วก็มันก็ล็อกกันก็เตะล็อกกันนานอ่ะก็เกือบ
วันนั้นเข้าไปชิงกับใครเต้วันนั้น
ชิง ชิงกับหนึ่งบางชัน
หนึ่งบางชันโอ้โห
ใช่ ตอนนั้นชิงกับหนึ่งบางชันนี่ ผมจะยอมแล้วเพราะร่างกายไม่ไหวมัน
อ่า ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยแบบ
กัดฟัน
กัดฟันสู้ก็คือ
พูดง่ายว่าเต้เป็นเจ้าภาพวันนั้นนะ
ใช่ครับใช่ผมเป็นเจ้าภาพ
แข่งที่สนามราชวิถีเนาะ
ใช่ครับแข่งถ้วยอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึงว่า ในเวลานี้นะให้เต้จุฬาเดี่ยวกับหนึ่งขุนโจรมวยป่าเนี่ย
โอ้
ไม่ไหวเนาะ
ตอนนี้ไม่ไหวครับตอนนี้มันการซ้อมของเรามันไม่มีเวลาซ้อม
อื ม
เหมือนเขาครับ
ครับ
แล้วอีกอย่างนักกีฬาในค่ายก็ จะเล่นแต่2-2แล้วมันไม่มีนักตะกร้อเดี่ยวเหมือนเมื่อก่อน
น้องทอง ไม่มีอ๋อ
ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันคือมันมีแต่นักตะกร้อเดี่ยวเราก็จะท้ากันเดี่ยวตลอดเหมือนน้องรุ่นใหม่ขึ้นมาเหมือนน้องกุ้งอะไรกำลังอยาก
ครับ ครับ อืม
กำลังสดๆเนี่ยอยากเดี่ยวอยาก up level ตัวเองก็ท้ารุ่นพี่
อื ม
พี่ซ้อมเดี่ยวให้ผมหน่อยแพ้ก็ไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
มันก็จะได้เตะกันทุกวัน
ครับ
มันก็เลยพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อย
ครับ อีกนิดนึง FC ฝากมาถาม
ๆครับ
ตะกร้อ สร้างรายได้จริงไหม
จริงครับจริง
ตะกร้อสร้างรายได้จริง
ถ้าผมได้เตะ
อืม
เดือนหนึ่งผมเตะประมาณ4 ครั้ง5 ครั้งนะครับแต่เหมือนลงรายการกับป่าอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ผมก็จะมีรายได้
อื
แบบโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเดือนครับก็บางทีก็2,000
ม อืม
3,000อะไรเงี้ย
อืม
เราก็อยู่ได้อยู่แล้ว
พูดง่ายว่าเป็นอาชีพเสริม
ใช่ครับ
นี่ฮะเป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งทางเลือกที่วันนี้เดชนาพามาแนะนำมารู้จักนะครับว่า
ใช่
กีฬาสร้างรายได้ อาจจะเป็นรายได้หลักสำหรับคนที่ติดทีมชาติใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่อันนี้จริง
สำหรับคนที่มีหน้าที่การงาน
ครับ
ตอนนี้เท่าที่ ป๋า สัมผัสหรือว่าได้รู้จักเต้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้มีแบบว่าหารายได้พิเศษในการที่แบบว่า สอนน้องที่จุฬา
ใช่ครับใช่
เป็นโค้ชเนาะ
เป็นโค้ชเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนครับ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะ
ใช่ครับเพราะว่าสอนน้องนิสิต
มีรายได้ยังไงน้องเต้ลองคุยฟัง
อันนี้ก็ ผมก็ไม่ได้อันนี้นะน้องๆเขาได้ยินชื่อแล้วก็ผมก็แข่ง
อืม
ผมจะแข่งเป็นของบุคลากรเนาะแล้วก็น้องนิสิตปีหนึ่งปีสองก็จะมาเป็นกรรมการไอเป็นกรรมการ
อืม ครับ
แต่อันนี้พอเขาเห็นผมอยู่ในจุฬาอยู่แล้วเขาก็อยากได้ผมอยากได้พี่เต้บอกขอเป็นพี่เต้มาเป็นโค้ชให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับ ครับ
เขาก็จะจ้างเป็นแบบแข่ง
อืม
เหมือน6 เดือนได้ครั้งหนึ่งก็ประมาณ12,000อะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติมันจะเป็นช่วงๆครับแต่ตอนนี้เขาก็จะโอนเข้าบัญชีให้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะ
เมื่อก่อน ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
สำหรับน้องเต้จุฬาของเรานะครับ
ครับ
วันนี้ผมอยู่กับ นักตะกร้อที่ฝีเท้าดี แล้วก็นิสัยดีมีแต่คนอยากจะร่วมงานเนี่ยน้องๆอย่าลืมนะ
ครับ
การที่เราไม่ทุบหม้อข้าวตัวเองนะเราจะอยู่กับวงการนี้ได้นานนะน้องเต้จุฬาเนี่ย
ใช่ ถูกต้องครับ
ประวัตินี่นะเกี่ยวกับการที่บอกว่าภาษาเซียนก็บอกว่าง่วง
<laughs>
หรือว่า
เออดาบ
<laughs> ดาบชักอะไร
มันจะมีดาบ
น้องเต้ไม่ค่อยมีแพ้ก็คือแพ้ธรรมชาติ
แพ้ธรรมใช่ครับใช่แพ้ธรรมชาติไม่เคย
แพ้ธรรมชาติ อยู่กับผมมา น่าจะร่วมเกือบจะหลายปีแล้วเกือบจะเข้า10
โอ้
ปีแล้วอันนี้คร่าวๆมีแพ้บ้างมีชนะบ้าง
หลายปีอยู่เลย ใช่ครับใช่
แต่ชอบนิสัยน้องเขาตรงที่บอกว่ามีความซื่อสัตย์
ใช่ครับ
การเล่นทุ่มเท สู้เขาไม่ได้การแพ้การกีฬามันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ
ต้องครับ
แต่วันนี้ได้มาแบบว่า รู้จักนักกีฬาคนหนึ่งที่แบบว่านิสัยดี อยู่กับค่ายมานาน น้องเต้จุฬาของเราวันนี้ อยากจะสอบถามท้ายสุดนะสอบถามน้องเต้นักตะกร้อในดวงใจที่เต้จุฬาชอบที่สุดคือใคร ให้เลือกมาคนหนึ่ง ไปเลยเล่นแล้วมีสปิริตหรือว่า
ผมเห็นแต่ว่ามีแต่พี่โน้ตครับ พี่โน้ตภัทรพงศ์
พัด อ๋อ
ใช่
โน้ตตีนตะขอเนาะ
จะเล่น ใช่ครับ
พัทรพงษ์โน้ตขอนแก่นนะพูดง่ายโน้ตขอนแก่นโน้ตริมบึง
ใช่ครับใช่แก
ก็ตอน นี้ยังก่อว่าติดทีมชาติอยู่นะหรือว่าพี่เขา
ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะวางแล้วครับให้รุ่นน้อง
วางมือให้รุ่นน้องขึ้นมา
น้องเออขึ้นมา
นี่พูดง่ายว่าเหมือนเขาแขวนเลยเพราะว่าเขาเหมือนกับน้องใครเบียดไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
เบียดไม่ได้แต่ว่าเสียสละให้น้องคนรุ่นใหม่มา
ใช่
พี่โน้ตพัทรพงษ์โน้ตขอนแก่นโน้ตริมบึงนะคนนี้โอเคนี่คือขวัญใจของเต้จุฬา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วเต้จุฬามีอะไรจะฝากทาง เดชนาพารวยเนี่ยหมายถึงว่าฝากถึงน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากจะเดินตามรอยเต้สักนิดนึง
ใช่อ๋อ
อืม
ฝากถึงน้องๆนะครับถ้าใคร อยากจะมีรายได้เสริมนะครับก็มี
อืม
หลักๆคือขยันซ้อมครับขยันซ้อมแล้วก็ ทำผลงานให้ดีครับเดี๋ยวจะมีคนมาเห็นเหมือน
อืม อืม
แข่งถ้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีคนเห็นแววใช่ไหมครับ
อื ม ครับ
แรกๆเราอาจจะยืนกับทีมที่ยังไม่เก่ง
อืม
แล้วทีนี้พอเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
เริ่มได้แชมป์เริ่มอะไรก็เดี๋ยวจะมีคนอื่นมาเห็นแววเขาก็จะขอเบอร์
อ่า อ่า
ไว้โทรว่าเอ้ยงานหน้ามาเตะให้พี่ได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็ ไปเตะถ้วยเหมือนกันเขาก็จ้างไปวันอาทิตย์ว่างไหมบางทีโทรมาสอบถามล่วงหน้าอะไรเงี้ย
อื มอืม
คือถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับก็ลองเอาไปฝึกดู
ครับ
การซ้อมนะครับต้องมีวินัยนะครับ เพราะว่าการมีวินัยนะครับมันจะทำให้เราเก่งเร็วครับแล้วก็เชื่อฟังโค้ช
อืม โอเค
ใช่ครับ
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็อยู่กับน้องเต้จุฬา สุดท้ายนี่ก็ฝากนะครับ FC ของเดชนานะครับ กีฬาสร้างคนนะครับคนสร้างงานนะครับอย่าลืมนะการที่ทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะจะทำให้แบบว่าอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะแบบว่า สูญหายนะ
ใช่ครับใช่
สูญหาย
ความเชื่อมั่นครับ
ไป อย่างนั้น
พอถ้าเราไปทุบหม้อข้าวตัวเองความเชื่อมั่น
หลายๆคนนะเก่งกว่าเต้จุฬาก็มีเยอะแต่ว่าป๋าพงษ์ทำไมไม่ใช้บริการเพราะว่าบางทีเราแบบว่าเขาเรียกอะไรรู้หน้าไม่รู้ใจนะ
ความ ใช่ มีเยอะ ใช่ครับใช่ใช่
โอเค วันนี้ พี่ก็ขอจบเพจนะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคน้องเต้ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ